สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพฤหัสบดีที่นี่
พฤหัสบดีที่นี่พี
พี บีเอ็น
บี เอ็นสาม
สาม Media Channel ค่ะ
Media Channel ครับ
พบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ สี่โมงเย็นค่ะ
ครับในวันนี้นะครับ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูครับ เชิญรับชมพร้อมกันครับ
เชิญค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้ท่านได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งค่ะ ของโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ที่มีครูรักษาการนะคะดำรงตำแหน่ง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ท่านมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรค่ะ เราก็จะได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งค่ะของท่านสมบูรณ์แก้วกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็สะท้อนถอดบทเรียนของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มุมมองของท่านนะคะ อีกแนวทางหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณ
ผมนายสมบูรณ์แก้วกัน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองบง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้รับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน หกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท ณ ปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองคำน้อย อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านถ้ำมงคลชัย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโคกสำราญ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านคลองบง จนถึงณปัจจุบันชั่วโมงการสอนข้าพเจ้าได้รับผิดชอบในการสอน ยี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในภาวะที่โรงเรียนขาดผู้นำขาดตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนข้าพเจ้าได้มีภาระงานเพิ่มขึ้น คือรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเป็นช่วงๆช่วงละหนึ่งปีถึงสองปีบ้าง หรือช่วงละหกเดือนบ้างในขณะที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาได้ย้ายรายวิชาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์แนะแนวจำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลูกเสือเนตรนารีจำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชุมนุมจำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้จำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ สำหรับในภาวะที่ไม่มีผู้บริหารในการบริหารงานของโรงเรียนขนาดเล็กข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งในลักษณะรักษาการของผู้อำนวยการสถานศึกษา จากประสบการณ์ในการทำงาน การสอนจากประสบการณ์ในการรักษาการข้าพเจ้าได้มีความร่วมมือกับชุมชนในรูปของคณะกรรมการสถานศึกษาให้คำแนะนำในการบริหารงาน และขอความร่วมมือในการพัฒนา ในการระดมกำลังทุนทรัพย์กำลังงานมาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้ดำรงตำแหน่งมาจนถึงณปัจจุบันส่วนในด้านการจัดการเรียนการสอนในสภาพโรงเรียนขนาดเล็กจากกำลังที่มีต่อนักเรียนต่อชั้นเรียนมีกำลังครูอยู่ปฏิบัติงานทั้งหมดรวมกับข้าพเจ้าสามท่านก็ขาดตำแหน่งครูสายผู้สอนตามชั้นเรียนทั้งหมดแปดชั้นเรียนแต่มีครูสายผู้สอนอยู่แค่สามท่านจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะได้ขอความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เกษียณไปแล้วที่มีประสบการณ์ในการสอนมายาวนานขอมาช่วยเพื่อเพิ่มอัตรากำลังโดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเป็นครูจิตอาสาจำนวนสองท่านคือพี่สาวนางสาวดารุณีเทียมลมรับผิดชอบสอนในชั้นป หนึ่ง และป สาม นางกำไลแก้วกันภรรยาของข้าพเจ้าที่เกษียณแล้วรับผิดชอบสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่สองจากกำลังหลักสนับสนุนสามท่านและมีครูจิตอาสาอีกสองท่านจึงทำให้การเรียนการสอนประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลอ่านออกเขียนได้ระดับทองโอเน็ตยอดเยี่ยม เอ็น ที ยอดเยี่ยมในแต่ละปีการศึกษาจึงทำให้โรงเรียนขนาดเล็กมีชื่อเสียงและดำรงอยู่ถึงแม้ว่าการบริหารงานของระดับกระทรวงจะมีการควบรวมโรงเรียนก็ดีหรือไปเรียนร่วมก็ดีซึ่งเป็นการบั่นทอนกำลังและจิตใจของโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งไม่ใช่เป็นการสนับสนุนที่จะให้โรงเรียนขนาดเล็กได้ดำรงตนอยู่ด้วยความสามารถของตนเองจากการจัดการเรียนการสอนที่กับผมมีประสบการณ์ตั้งแต่บรรจุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงณปัจจุบันอายุราชการของกระผม สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งจากผลที่ได้เรียนรู้และก็มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนมานั้นปัญหาที่พบเนื่องจากโรงเรียนขนาดเล็กเนื่องจากขาดครูในการที่เราจะให้ครบชั้นเรียนก็ดีอุปกรณ์การเรียนการสอนก็ดีนะครับแม้แต่งบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆก็ดีส่วนใหญ่โรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนที่ไม่พูดถึงงบประมาณที่จะได้สนับสนุนจากตรงนี้เราก็ยินดีเพราะเราทำด้วยความสามารถและพละกำลังของคณะครูที่มีอยู่ของชุมชนของผู้สนับสนุนให้ด้วยความเต็มใจเนื่องจากเรารักถิ่นบ้านเกิดของเราเพราะฉะนั้นการทำอะไรเมื่อเราทำด้วยจิตใจที่รักผลงานจะออกมาอย่างไรเราก็ภูมิใจในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้กระผมก็จะเกษียณแล้วเนื่องจากมีความรักในอาชีพของครูนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบเก้า เป็นต้นมานะครับก็ผมเห็นข้าราชการครูสมัยพ่อสมัยแม่ของเราสวมเครื่องแบบสีกากีแล้วยืนพูดอยู่หน้าเสาธงก็ผมมีความประทับใจครับว่าชุดกากีของเราเนี่ยนะครับทำให้เรามีหัวใจอันยิ่งใหญ่ทำให้เรามีหัวใจในการพัฒนาที่จะให้ลูกๆหลานๆของเราสืบต่อเป็นคนดีเป็นเด็กดีต่อไปก็ผมจึงมุ่งมั่นอายุการทำงานมาสามสิบเจ็ดปีนี้ปลอดจากสิ่งเสพติดปลอดจากอบายมุขต่างๆทำคุณงามความดีมาโดยตลอดและรางวัลที่กระผมได้คือครุสภาครุสดุดีของครุสภาเป็นรางวัลให้กับเกียรติยศตรงนี้อันสูงสุดของกระผมในการทำงานและอีกอย่างหนึ่งนะครับโรงเรียนเล็กๆไม่มีโอกาสที่จะได้สอนนะครับเป็นชั้นเดียวมีโอกาสที่จะได้สอนทั้งหลายวิชา หลายชั้นเรียนควบคู่กันไปเพราะเรามีกำลังอัตราครูไม่ครบจำนวนชั้นแต่จำนวนต่อเด็กนั้นเรามีปริมาณที่ไม่ขาดเพราะนั้นเราก็ไม่ได้ เห็นความสำคัญตรงนี้ด้อยไปนะครับเราเห็นการทำงานในช่วงระยะเวลาสามสิบเจ็ดปีของข้าพเจ้าข้าพเจ้าภูมิใจเมื่อเห็นรอยยิ้มของนักเรียนที่อ่านออกเขียนได้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง ก็ได้คะแนนสูง เอ็น ที ชั้นป สาม ก็ได้คะแนนสูงและ โอเน็ต ระดับชั้นป หก มีนักเรียนบางชั้นบางคนบางปีได้คะแนนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นผลงานที่ประสบผลสำเร็จและภาคภูมิใจของข้าพเจ้านอกเหนือจากรางวัลที่ข้าพเจ้าได้รับมา
เป็นดั่งดาวพราวระยับสวยจับจิต คอยส่องทิศส่องทางสว่างสี อบรมศิษย์เป็นพลเมืองดี สอนให้มีความรักคู่คุณธรรม ครูดีขอชื่นชม ครูสมบูรณ์ แก้วกัน ครูโรงเรียนบ้านคลองบง